สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 295 นะครับมีพระสวยๆ21 รายการมานำเสนอนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ก่อนรับเริ่มชมคลิปนี้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทร บ้านมุงพระเครื่องนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะ เบอร์ติดต่อและเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0939652361 นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4 ถึงตี 5คลิปเช้า บ่าย 2ถึงบ่าย 3เป็นคลิปตอนบ่ายนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลน์โทรหาผมได้24 ชั่วโมงนะเริ่มรายการที่1เลยนะของ EP ที่295รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับนี่ หลังจะอุ้มๆเลยนะครับพระองค์นี้ เนื้อเยอะเลยนะครับ รายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีค่ากุนะครับพระองค์นี้เนื้อเหลืองๆเลย เนื้อเก่าๆเลยนะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ รายการที่3นะครับ ข้างมีกระทอปาดเข้าไปนิดนึงนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ จัดจ้านเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดนี่นะครับ รายการที่5นะครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่5รายการที่6ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่พระนี้ หน้าตามีแปลกๆนะครับลงรักนะครับ ตาทำไมองค์ใหญ่จังนะครับนี่ ผมว่าก็เป็นพิมพ์แปลกดีนะ ลงรักนะครับนี่ รายการที่6นะครับ โอ้พิมพ์แปลกมากเลยนะครับองค์นี้รายการที่6รายการที่7เป็นเหรียญหล่อทองเหลืองนะครับ เป็นพิมพ์ขีไก่นะครับ บางเฉียบนะครับเป็นโลหะหล่อทองเหลืองนะครับ คาดว่าจะเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผน เนื้อผงนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ด้านหลังมีตะกรุดนะครับ เป็นหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับนี่ เป็นตะกรุดอะไรไม่รู้นะครับเงาๆเลยนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับพระองค์นี้นะครับขุนแผน หลวงพ่อสาครนะครับ รายการที่9ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นเนื้อสีชมพูนะ นี่นะครับมีเส้นเกศานะครับ ด้านหน้านะครับด้านหลังฝังสตังรูนะครับ1สตังนะครับ ก็ต้องตีเป็นหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ นี่นะครับ รายการที่9รายการที่10มาในกล่องเลยนะครับเป็นพระปากน้ำนะครับ พิมพ์ทรงข้างหน้าเหมือนรุ่น6มากเลยนะครับแต่ข้างหลังไม่ได้เขียนพระไตรปิฎก เป็นแบบนี้นะครับผมไม่ทราบรุ่นนะ จะมาในกล่องเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ถ้าเป็นรุ่น6ต้องเขียนพระไตรปิฎกแต่อันนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะอุ๊ยขอโทษนะครับ นี่แหละมือผมจะมีปัญหานิดนึงนะ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะนี่นะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยครับ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระสมเด็จนะครับ ปกโพนะครับเนื้อใบลานนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ค่ำนะครับ หลังยันใบพัดนะครับเป็นใบลานนะครับโอนค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ รายการที่12ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่รายการที่12นะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นพระ คล้ายๆพิมพ์นางนะครับ เคยได้เป็นพิมพ์อื่นมาเขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อทาบนะครับเนื้อแบบนี้นะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ ถ้าออกเขียวๆแบบนี้นะ เคยได้มานะครับบ้านนี้ก็บอกหลวงพ่อทาบนะครับแต่พิมพ์นี้แปลกดีนะครับนี่ รายการที่13รายการที่14เป็นพระพุทธนะครับ ข้างหน้าเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ไม่รู้เรียกพระอะไรนะครับแต่ด้านหลังเนี่ย เป็นท่านเจ้าคุณนอแน่นอนนะครับ เป็นรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอด้านหน้าเป็นพระพุทธนะครับเป็นพิมพ์แบบนี้ผมไม่ทราบเรียกพระอะไรนะครับรายการที่14รายการที่15เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งแต่ใหญ่กว่าคะแนนนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับนี่รายการที่15รายการที่16เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ เป็นพระขุนแผนใบพุทรานะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับพระขุนแผนใบพุทรานะครับ เนื้อดินนะครับ รายการที่17เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ หลังแบบนะครับ รายการที่17นะครับเป็นเนื้อผงหลังแบบนะ รายการที่18เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ค่อนข้างล่ำนะครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ด้านหลังมีลาลักษณ์เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ พระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับปีกว้างนะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพระสมเด็จนะครับใหญ่กว่าคะแนนนิดนึงเป็นสายลุ้งนะครับ ด้านหลังเป็นยันห้านะครับเขาเรียกกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์นี้นะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่พิมพ์นี้ เคยได้เนื้อเหลืองๆมาเขาเรียกกันเป็น หลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่19รายการที่20เป็นพระ คล้ายๆผงยาหรือว่าเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเป็นยันท้อสายวัดกลางบางแก้วแน่นอนนะครับพิมพ์นี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์พระอะไรนะครับ นี่นะครับ รายการที่20นะครับนี่ เปียกน้ำนิดนึงนะครับ รายการที่21เป็นพระรายการพิเศษนะครับ เป็นพระบูชานะครับ ตั้งขนาดตั้งหน้ารถนะหน้าตักอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่เพิ่มนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า เพิ่มไหนนะครับ ด้านก้นก็ มีปูนขาว อุดไว้นะครับ เป็นพระขนาดตั้งหน้ารถนะครับห้อยจะลำบากนิดนึงนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับอันนี้ผมเอา300 บาทพร้อมส่งนะครับส่วน20รายการนั้น200 บาท พร้อมส่ง นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ